พวงมณีกับวายมาหรือเปล่าพวงมณีกับวายมายังไงจังหวะนี้พวงมณีเต็มจอเจ็ดร้อยห้าสิบคูณสิบไปแล้วครับผมโอ้โห เรียกได้ว่าค่อนข้าง
วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมและวันนี้อยู่ในเกมเสือเช่นเคยครับผมวันนี้เราจัดกันแบบโหดๆเลยนะครับ ทุน สี่หกศูนย์ แต่เราจัดกันเป็นตาละสิบเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติงหูติงแมว คอมเมนต์เข้ามาเยอะด้วยนะครับและตอนนี้จะรออะไรกันล่ะก็ไปกันเลยสิครับผมไปอือหือจัดกันมาแล้วผมตาละสิบครับผมวายเด้งมาครับผมโอ้โห วายเด้งมาสุดจัดๆครับผมเราก็จัดกันแบบต่อเนื่องไปเลยนะครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับผมจัดกันไปเรื่อยๆเลยนะครับผมอื้อหือจังหวะนี้ยังไง พวงมณีมาหรือเปล่าพวงมณีไม่มาผมส้มมาครับผมโอ้โห ส้มมาจังหวะนี้ยังไงอือหืออั่งเปามาหรือเปล่าอั่งเปาไม่มาแต่เรืองแสงมาหรือเปล่ายังไม่รู้ผมต้องรอลุ้นกันไปยาวๆเลยนะครับผมอือหือ จัดกันแบบโหดๆครับผมพี่เสือของเราจังหวะนี้ยังไงพี่เสือของเราโอ้โหส่ายสะโพกโยกย้ายไปแล้วนะครับผมส่ายสะโพกโยกย้ายโยกย้ายกันไปแล้วผมจังหวะนี้พี่เสือของเรายังไงพี่เสือของเราวายมาเต็มจอหรือเปล่าวายมาเต็มจอผมจังหวะนี้พวงมณีโอ้โหสองห้าศูนย์คูณสิบ ไปแล้วนะครับผมอือหือเรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยนะครับผมโอ้โห เอาแล้วผมจังหวะนี้ จัดกันแบบต่อเนื่องนะผมจัดหนักจัดเต็มจัดตึงจัดกันไปยาวๆผมจังหวะนี้อื้อหือสี่ร้อยห้าร้อยไปแล้วครับผมสี่ร้อยห้าร้อยไปแล้วอื้อหือ หกร้อยไปแล้วจังหวะนี้ยังไงสองพันห้าไปแล้วจ้าสองพันห้าไปแล้วครับผมโอ้โหจังหวะนี้เรียกได้ว่าสุดจัดๆไปเลยผมสองพันห้าจัดมาผมอย่างนี้ขออนุญาตขยับไปเลยผมตาละสามสิบไปเลยนะครับผมโอ้โห ลุยครับผมตาละสามสิบครับผมจัดกันแบบต่อเนื่องไปเลยนะครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับผมจัดกันมาเรื่อยๆเลยนะครับผมจังหวะนี้พี่เสือของเราวายเด้งเข้ามือไปครับผมวายเด้งเข้ามือไปส้มมาหรือเปล่าโอ้โห ส้มไม่มาเราก็จัดกันแบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยนะครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับผมจังหวะนี้ยังไงอื้อ พี่เสือเราทำเป็นหน้าจิ้มลิ้มครับผมวายมาอีกโอ้โห วายมาค่อนข้างตึงครับผมเรืองแสงกันมาแบบอย่างโหดกันเลยทีเดียวนะครับผมวายมาสองตัวอื้อหือ วายมาสองตัววายตัวที่สามมาอีกโอ้โหแล้วจังหวะนี้พี่เสือของเรายังไงพี่เสือของเราโดดไปแล้วครับผมโอ้โหส่ายสะโพกโยกย้ายโยกย้ายไปแล้วนะครับผมอื้อหือ พวงมณีกับวายมาหรือเปล่าพวงมณีกับวายมายังไงจังหวะนี้พวงมณีเต็มจอเจ็ดร้อยห้าสิบคูณสิบไปแล้วครับผมโอ้โห เรียกได้ว่าค่อนข้างตึงครับผมจัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันมาเลยนะครับ ผม อื้อหือ เอาแล้วไงจังหวะนี้พันกว่าไปแล้วพันกว่าไปแล้วจังหวะนี้พันสามไปแล้ว อือหือพันสามพันสี่พันห้าไปแล้ว อือหือเอาแล้วจังหวะนี้พันเจ็ดพันแปดพันเก้าสองพันไปแล้วจังหวะนี้ยังไงไหลมายาวๆเจ็ดพันห้าไปแล้วจ้า อือหือค่อนข้างตึงผมเจ็ดพันห้าไปแล้วนะครับผมโอ้โห ไม่ไหวครับผมอย่างนี้ขออนุญาตขยับไปเลยผมตาละหนึ่งร้อยไปเลยนะครับผมโอ้โห ลุยครับผมตาละร้อยจัดกันแบบโคตรๆไปเลยครับผมโอ้โหจังหวะนี้ต้มมาครับผมต้มมาเรียงรายกันสวยงามกันเลยทีเดียวครับผมแล้วก็จัดกันแบบต่อเนื่องไปพี่เสืองอนอีกแล้วครับผมโอ้โหพี่เสืองอนครับผมวายก็มาวายก็มาค่อนข้างตึงครับผมจังหวะนี้อือหืออ่างปงอ่างเปาไม่มาเราก็จัดกันแบบต่อเนื่องไปเลยนะครับโอ้โห จัดกันมายาวๆเลยครับผมจังหวะนี้ค่อนข้างตึงครับผมจัดกันไปเรื่อยๆพี่เสือของเราทำหน้ายิ้มหวานอีกแล้วครับผมทำหน้ายิ้มหวานไปเลยครับผมแหมยิ้มแจ่มแล่มไปเลยครับผมจังหวะนี้โอ้โหเอาแล้วพี่เสือของเราโดดซ้ายโดดขวาไปแล้วผมโดดซ้ายโดดขวาไปแล้วจังหวะนี้ยังไงพวงมณีมาจะเต็มจอหรือเปล่าจังหวะนี้พวงมณีมาลูกมันเลยครับผมสองพันห้าคูณสิบไปแล้วนะครับผม สองพันห้าคูณสิบค่อนข้างตึงครับผมจัดกันไปยาวๆเลยครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนสามพันกว่าแล้วสามพันแปดสี่พันไปแล้วจ้าอือหือสี่พันสี่สี่พันเจ็ดสี่พันแปดสี่พันเก้าห้าพันไปแล้วครับผมโอ้โห ห้าพันไปแล้วจังหวะนี้ยังไงห้าพันเจ็ดห้าพันแปดห้าพันเก้าโอ้โหไหลมาแบบเร็วๆครับผมจังหวะนี้สองหมื่นห้าไปแล้วครับผมโอ้โห พี่เสือของเราจัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันมาเลยนะครับผมอือหือ เอาแล้วครับผมและไม้นี้ผมแม่พี่เสือของเราเนี่ยจัดหนักจัดเต็มจัดมาค่อนข้างตึงครับผมพี่เสือของเราจัดมา สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ ไปเลยนะครับผมและถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์หนึ่งเข้ามาเยอะๆด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวเนี่ยลาไปก่อนเลยนะครับผม สวัสดีครับ